สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับตะกี้ในช่วงของมือทำรวย และในวันนี้ตะกี้จะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียเจ๋งค่ะ แต่ก่อนอื่น เห็นเสื้อตะกี้ไหมคะ วันนี้ตะกี้จะพาคุณผู้ชมไปตามหาเนื้อคู่ค่ะ เขาจะเป็นใครและเขาจะอยู่ไหน เดี๋ยวไปดูเลย เฮ้ยคุณผู้ชมเจอแล้วอะ ใช่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะตะกี้เจอเนื้อคู่แล้ว เป็นไงล่ะ
<laughs>
รักที่สุด สุดที่รักนี่ นะคะ อันนี้นี่คือพี่นี่คือเป็นเจ้าของไอเดีย
ครับผม ใช่ฮะ
สกรีนแบบนี้เลย
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะอันนี้นี่แบรนด์ของเรานี่ชื่อว่าอะไรนะคะ
ครับผม อาร์ตโฮมครับ
Art Home
ใช่ฮะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือพี่ไปได้ไอเดียตรงนี้มายังไงคะ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือ มีความคิดตั้งแต่ตอนเด็กนะฮะคุณย่าคือทำร้านขายของชำนะฮะแล้วทีนี้ก็มีความคิดว่าโตขึ้นเนี่ยอยากจะมีร้านของตัวเองบ้างก็คือ
ค่ะ
ซื้อบ้านเสร็จก็คือปกติผมทำงาน art อยู่แล้วไงก็คือได้ไอเดียตรงนี้มาทำเป็น
ค่ะ
ร้านด้วยบ้านด้วยอยู่ที่เดียวกันนะฮะก็คือความเป็นมาของอาร์ตโฮมนะฮะ
อาร์ตโฮมไอเดียเสื้อคู่ของพี่เอ เป็นการดึงความต่างและเพิ่มจุดเด่นของสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปออกมาโดยการใส่ลวดลายโดยเฉพาะที่คิดขึ้นเอง ซึ่งแต่ละลายก็เกิดจากลายเส้นที่พี่เอชอบวาดสมัยเด็กๆนำมาสกรีนลงบนเสื้อ เกิดเป็นลายเสื้อคู่น่ารักน่ารักไม่ซ้ำแบบใคร และนอกจากเสื้อคู่แล้วลายอาร์ตโฮมยังไปอยู่บนสินค้าน่ารักน่ารักอีกหลายอย่างเลยทีเดียว
ฮะ
แล้วจริงๆแล้ววิธีการทำของพี่เนี่ยคือแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ เป็นสกรีนทั่วไปหรือว่าเป็นยังไงคะ
อืม เป็น screen transfer ครับใช้ความร้อนผ่านลงยางพาราแล้วก็ลงที่เสื้อครับ
อ๋อใช้ความร้อนผ่านยางพารา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยางพาราในที่นี้คือพี่เอามาเป็นแผ่นๆหนาๆอย่างนั้นเลยปะคะ
เป็นกระดาษ A4 อะครับใช่ไซส์ประมาณนั้นครับผม
เป็นกระดาษ A4
อ่า
แล้วก็คือใช้เตารีดในการรีด
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะมีความคงทนต่อการซักมากน้อยแค่ไหนอะคะ
มีฮะคืออันนี้ซักเครื่องได้เลยแต่ว่าเวลาซักต้องกลับด้านหน่อยหนึ่งฮะ
ค่ะ
ได้เลยเวลารีดก็หาผ้ารองแล้วก็ค่อยรีดครับ
อ๋อ จะไม่มีปัญหารอยแตกหรือว่าแบบหยุดขาดยุ่ยอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่มีครับใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าตักกี้เนี่ยเห็นงานไอเดียแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
งานสกรีนเสื้อคู่แบบเนี้ยคิดว่าอาร์ตโฮมของเราเนี่ยมีความต่างอะไรจากแบรนด์อื่นคะ
ต่างจากแบรนด์อื่นก็คือเป็นหนึ่งลายเส้นด้วยแหละฮะทีนี้เราคิดเองนะฮะไม่ได้เลียนแบบใครด้วยครับตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลายเส้นตรงนี้มันเด็กวาดไงฮะเหมือนเป็น
ค่ะ ค่ะ
ความทรงจำตั้งแต่เด็กแล้วก็มาทำงานตรงนี้ด้วยครับครับผม
สำหรับใครที่สนใจเสื้อคู่อาร์ตโฮมเขาก็มีหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถสั่งทาง Facebook หรือจะโทรติดต่อพี่เอโดยตรงเลยก็ได้นะคะอ๋อพี่เอฝากมาบอกว่าหากใครที่มีลายเป็นของตัวเอง อยากให้พี่เอนำลงไปใส่บนเสื้อคู่แบบนี้ ก็สามารถส่งลายไปให้พี่เอทำให้ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเป็นไงคะลายเจ๋งๆแบบนี้ทำง่ายนิดเดียวเอง ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ที่วันนี้เนี่ยให้เราได้มาดูงานไอเดียน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนผลงานนะคะ ที่อาจหลายๆคนอาจจะมองดูว่าธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าทุกชิ้นงานของเขามีเรื่องราวมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ค่ะตักกี้ก็เวลาหมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ติดตามไม่ได้ว่าตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงานไอเดียอะไร และจะพิเศษจะเจ๋งแค่ไหน ติดตามให้ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ตอนนี้ตักกี้และก็พี่โอ๊ต
ครับผม
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ